เคยไหมครับที่คุณรู้สึกว่ามีอิสระทางความคิดอย่างเต็มเปี่ยม แต่กลับต้องเก็บซ่อนมันไว้ภายใต้กรอบของสังคม เพราะกลัวว่าจะไม่ได้รับการยอมรับ หรือถูกมองเป็นคนแปลกแยก ปัญหาที่หลายคนเผชิญคือ ความขัดแย้งระหว่างตัวตนภายในที่แท้จริง กับความคาดหวังภายนอกที่ทำให้เราต้องประนีประนอม นั่นนำไปสู่ความรู้สึกอึดอัด เหมือนต้องสวมหน้ากากอยู่ตลอดเวลา หรือบางครั้งก็ถึงขั้นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ระหว่างความเป็นตัวของตัวเอง กับการเป็นส่วนหนึ่งของสังคม สาเหตุของปัญหานี้มักมาจากรากฐานที่ลึกซึ้ง เราทุกคนมีความต้องการพื้นฐานที่จะได้รับการยอมรับ และเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม ทำให้เรามักจะปรับตัวให้เข้ากับบรรทัดฐานทางสังคม โดยไม่รู้ตัว บางครั้งเราอาจเข้าใจผิดไปว่า การมีอิสระทางความคิด หมายถึงการต้องแสดงออกอย่างตรงไปตรงมาทุกอย่าง โดยไม่คำนึงถึงบริบทหรือความรู้สึกของผู้อื่น ซึ่งอาจนำไปสู่ความขัดแย้งโดยไม่จำเป็น ทั้งหมดนี้เกิดจากความกลัวที่จะแตกต่าง กลัวที่จะถูกทอดทิ้ง และกลัวว่าการเป็นตัวของตัวเองจะนำมาซึ่งความโดดเดี่ยว แนวทางแก้ไขปัญหานี้เริ่มต้นจากการตระหนักว่า อิสระทางความคิดกับการแสดงออกทางพฤติกรรมนั้นเป็นคนละส่วนกัน คุณสามารถคิดอะไรก็ได้อย่างอิสระ แต่มีสิทธิ์เลือกวิธีการแสดงออก ประการแรก จงทำความเข้าใจในค่านิยมและความเชื่อหลักของตัวเองอย่างลึกซึ้งว่า อะไรคือตัวตนที่แท้จริงของคุณ ประการที่ 2 ฝึกฝนการเอาใจเขามาใส่ใจเรา พยายามเข้าใจบริบททางสังคม และมุมมองของผู้อื่นก่อนที่จะแสดงความคิดเห็นใด ๆ ประการที่ 3 พัฒนาทักษะการสื่อสารเชิงกลยุทธ์ คุณสามารถแสดงความคิดเห็นที่ไม่เหมือนใครได้อย่างเคารพและเหมาะสม โดยการหาจุดร่วม หรือนำเสนอทางเลือกใหม่ๆ โดยไม่ทำให้คนอื่นรู้สึกต่อต้าน นี่คือการปรับวิธีการนำเสนอ ไม่ใช่การประนีประนอมหลักการสำคัญของคุณ จงคิดอย่างยืดหยุ่น มองหาทางที่ 3 ที่สามารถเคารพทั้งความจริงภายในของคุณ และโครงสร้างทางสังคมไปพร้อมกัน สำหรับเคล็ดลับเพิ่มเติม สร้างเข็มทิศภายในที่แข็งแกร่ง เพื่อให้คุณยึดมั่นในหลักการของตัวเองได้ และจำไว้ว่าไม่ใช่ทุกความคิดจะต้องถูกเปล่งออกมาเป็นคำพูดหรือการกระทำ เลือกสมรภูมิของคุณอย่างชาญฉลาด พัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ เพื่อนำทางในสถานการณ์ทางสังคมที่ซับซ้อนอย่างสง่างาม และที่สำคัญที่สุด จงแสวงหาชุมชนหรือกลุ่มคนที่ยอมรับและชื่นชมความเป็นตัวคุณอย่างแท้จริง ซึ่งจะช่วยลดแรงกดดันในการปรับตัวในบริบทอื่น ๆ และให้พื้นที่ที่คุณได้เป็นตัวเองอย่างเต็มที่ โปรดจำไว้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องละทิ้งแก่นแท้ของตัวเอง เพื่อที่จะประสบความสำเร็จในสังคม การสร้างสมดุลระหว่างอิสระทางความคิด และความกลมกลืนทางพฤติกรรมนี้ คือจุดแข็งที่สำคัญ มันจะช่วยให้คุณสามารถสร้างอิทธิพลเชิงบวก สร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และใช้ชีวิตได้อย่างแท้จริง โดยไม่รู้สึกโดดเดี่ยว จงเปิดรับการเดินทางแห่งการพัฒนาตนเองนี้ เพราะตัวตนที่สมบูรณ์และกลมกลืน คือตัวตนที่เข้มแข็งและเป็นที่เคารพ เสียงที่เอกลักษณ์ของคุณ เมื่อถูกนำเสนออย่างกลมกลืน สามารถช่วยสร้างคุณค่าและความเข้าใจที่ดีขึ้นให้กับโลกใบนี้ได้เสมอ